ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับที่ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับเป็นอาทิตย์สามสิบธันวาคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเจ้านี้แนวทางแนวทาง หน่วย ล่าง แบ่งปันสามห้าสามห้า แบ่งปันสอง ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็แบ่งปันสามห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามห้า ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณมาก ต่อไปครับท่านผู้ชมเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางล่างสองตัว อดีตที่แล้วก็แบ่งปันสองตัวแปดหกพันแปดครับท่านแนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน แบ่งปันห้า แบ่งปันห้าตัวเดียว เป็นแนวทาง ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณอย่างแรง สำหรับ แนวทาง ต่อไปครับใบนี้เต็มล่างนะเต็มล่าง แบ่งปันเต็มเก้า เต็มสอง เต็มสาม เต็มเก้า เต็มสองเต็มสาม อดีตที่แล้วก็ผ่านเต็ม สามแปดเก้าศูนย์สามผ่านเต็มสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เต็มเก้าเต็มสองเต็มสามขอบคุณ ต่อไป อีกหนึ่งใบแนวทางเต็มครับท่าน แบ่งปันเต็ม หนึ่งเต็มสี่เต็มหนึ่งเต็มสี่ แบ่งปันสองตัวสองแต้ม อดีตที่แล้วก็แบ่งปันสามตัวสามแต้ม ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ หมาน้อยคอยรักแบ่งปันแนวทาง ล่าง สี่คู่แต่เป็นคู่เดียว แบ่งปันคู่ สามเก้า แบ่งปันคู่สามเก้าคู่เดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก เจ้าของข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหมาน้อยคอยรัก แบ่งปันแนวทางชุดสรุปบน เก้าสี่เก้าห้า เก้าสี่เก้าห้า รองแปด สี่แปดห้ารองแปดสี่แปดห้า แบ่งปันสี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้เอ้ยเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เอ็ก เจ แบ่งปันแนวทางดับสิบน้อยบนตัวเดียว แบ่งปันดับแปด ดับแปดตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเจ้า เอ็ก เจ นะท่าน สาม สามสูตรนะ ก็ดับตรองการแปดตัวเดียวเป็นแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับนะ เจ้านี้ก็แบ่งปันเจ๊ฝน แนวทางสองตัวบนตรองสองฝั่งจับคู่ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งสองสองสองหกสองเจ็ดสอง ศูนย์สามหนึ่งสามสองสามหกสาม เจ็ดสามศูนย์หกหนึ่งหกสองหกหกหกเจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า รวมหลายชุดนะท่าน ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางจับคู่สองตัวล่างสิบหน่อยจับคู่ครับท่าน หนึ่งสิบแปดจับคู่กับสองสามเก้า หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งเก้าสี่สองสี่สามสี่เก้า แปดสองแปดสามแปดเก้า ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้เอ้ยเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็รวมโชนรวมโชนนะท่านเจ้า เจ้าปูปีซีโปกับเจ้าฝั่งขวามือสองเจ้านี้โชนนะ โชนสิบหน่วย ศูนย์หกเก้าจับคู่ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลยก็หกเก้าเก้าหก ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางคู่สองตัวล่าง เจ้านี้ก็เบ่งบานห้าสองหกสอง ห้าสองหกสอง อดีตที่แล้วห้าแปดหกแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าสองหกสองเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับ ดับ บนรวมดับบนครับท่านเจ็ดศูนย์นะ เจ้าเจ้าย่ออินเตอร์ก็แบ่งปันดับศูนย์ แล้วก็เจ้าฝั่ง ฝั่งซ้ายมือก็ดับเจ็ดนะท่านดับเจ็ดดับศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้เต็มล่างนะเต็มล่าง เต็มล่างโชนสองเถียว เถียวที่หนึ่งเถียวที่สองโชนเต้นแปด เต้นเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสาม โชนห้าตัวห้าเต็ม อดีตที่แล้วก็โชนนะท่านก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามก็โชน ก็ผ่านเต็มสามนะห้า แปดแปดห้าบวกกันก็เต็มสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เต็มแปดเก้าศูนย์สาม ต่อไปครับใบนี้แสงเดือนแบ่งปันแนวทางเต็มสองตัวบน แบ่งปันเต็มศูนย์ เต็มสองเต็มห้า เต็มเจ็ด เต็มศูนย์เต็มสองเต็มห้าเต็มเจ็ด แบ่งปัน สี่ตัวสี่เต้นเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางล่างครับท่านนะเจ้านี้ก็แบ่งปันหลายแนวทางรวมคู่สองตัวล่าง ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้า ศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้า ก็ ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะเต้มรวมรอสนอระเด่น ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าและก็แนวทางใหม่ครับท่านอดีตที่แล้วอดีตที่แล้วก็ ผ่านนะท่านนะเต็มเก้านะ ศูนย์เก้าเจ็ดก็ผ่านเต็มหก เก้าเก้าศูนย์ก็ผ่านเต็มแปด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเต็มศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เป็นแนวทางเต็มรวมรอสอนอร้อยสิบหน่วย ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางอดีตที่แล้วครับนะอดีตที่แล้วจับคู่ จับคู่จับคู่สรุปแล้วก็ผ่านคู่ห้าแปดนะท่านห้าแปดนะ ห้าแปดนะล่างเนาะ เป็นแนวทาง คู่สองตัวบนแต่ลองล่างนะอดีตที่แล้วนะห้าแปดเนาะ แล้วท่านใหม่นี้ครับตัวใดเราไป ชมกันนะ ก็เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทางใหม่แล้วนะท่าน สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ส่วนนี้ก็เป็นอดีต เก่า ก็ผ่านนะห้าเจ็ดแปดห้า ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางใหม่นะท่านโทษทีนะเป็นแนวทางใหม่นะศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้า ห้าหกห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าแปดเก้าเนาะจับคู่นะท่าน แนวทางครบบนสองตัว ก็ขอบคุณมากครับนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วครับนะอดีตที่แล้วเนาะ ใบตะกี้ก็เป็นแนวทางใหม่ส่วนนี้ส่วนใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วก็จับคู่ผ่านนะท่านนะอดีตที่แล้วก็จับคู่ผ่าน ห้าเจ็ดห้าแปดครับท่านนะ ก็ขอบคุณมากครับท่านนะ ส่วนนี้เป็นอดีตนะท่านใบตะกี้ก็เป็นแนวทางใหม่ครับนะขอบคุณมาก ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับนะเราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณอย่างแรงขอบคุณอย่างมากนะ สำหรับ แนวทางและก็กำลังใจ